สวัสดีค่ะ พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ช่องครัวลู่เพลิน ตอนนี้กำลัง
เข้มข้น
เข้มข้นมาฮอด อี พี สาม
ครับ
บางหัน อี พี สอง จบไป
ประวัติคร่าวๆของแม่ของนี่
แล้วก็ เว้าเรื่องอดีตจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ของพ่อ ครับ
เรื่อง อ่า อ่อนตาพัฒนาลำเพลินที่คุณนายแม่มาอยู่
ครับ
เอ่อ จากอดีตฮอดปัจจุบันนี้ อ่า เราก็คุยกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผม แม่แม่แม่มาอยู่กับเพิ่นจักปีแม่จักฤดูจักปี
ว้าย
ได้จักปี
ฮ้วยหลายปีอยู่เดะ จักปีบุ
บ่สิบกว่า
ก็พอสงกรานต์เนี่ย
ข้อยจื่อบ่ได้
เนาะ
อยู่อยู่กับออนตาแม่จำได้บ่ครับพ่อจำได้บ่
เอ่อ สิอยู่ประมาณ
สิบกว่าขึ้น
จาก
สิบกว่าปีบ่
ศตวรรษหนึ่งสิบกว่าปี
ประมาณ ประมาณจักเก้าปีมั้ง
ปาดเก้าปีสิบ
เก้าปีสิบ
ประมาณนี้
ปีเนาะ
จ้ะประมาณนี้ล่ะ
เออ
บาดนี้ไปจังไหนมาจังไหนแม่บาดนี้
ไปจั่งใดมาจั่งใด
จังได้ออกจากเพิ่นจังมาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงบัดนี้แม่
อ๋อ
คร่าวๆให้ฟังกับแม่ให้พ่อๆแม่ฟังเอฟ
ตั้งแต่กี้แม่นบ่
ซี ฟัง
แต่ว่า พ.ศ. จื่อบ่ได้ดอกตอนที่ อ่า จื่อได้แต่ว่าจากอ่อนตาพัฒนาลำเพลิน เพราะว่าหัวหน้าเพิ่นก็ได้เสียเนาะ
ครับ อืม
เพิ่นเสียไปแล้วบัดนี้ เอ่อ คุณแม่กับคุณพ่อก็เลยมาขอเพิ่นว่าสิมาตั้งคณะใหม่ เราก็
อืม
ขอมูลขอมัง
ครับ
เพิ่นถ่ายทอดให้เนาะ
ครับ
ขอมูลขอมังก็ <coughs> พ่อใหญ่กาญเลาก็สิไปเว้าพ่ออ่อนตานั่นล่ะ ว่าได้อิหยังล่ะฮึ
ได้ผาฉากได้
ได้ผ้า
กอง
กลอง
ฉากได้กลองเดะเนาะ
กับกองท่อม
โอ
สมัยแต่
้
จ้ะ
กี้
ได้กลองได้ผาฉาก
กลองทอม
เพิ่นเพิ่น
บัดนี้พอได้มาเป็นมูลเป็นมัง
ให้มูลให้มั่งติดตัว
จ้ะ
เออนั่นล่ะ
ไปเนี่ย
จ้ะ
อยากมาตั้งคณะเจ้าของคณะเจ้าของก็คือตั้ง
อืม ครับ
พ.ศ. เอ่อ พ.ศ. หนุ่มโจเกิด พ.ศ.
สองห้า
สองหก พ.
สอง
ศ.
สองห้า
ห้าสองหก
สอง
สองหก
นี่แหละสองห้าสองหก
สองหกพ.
สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ศ.หนุ่มโจเกิดค่ะ
โอ
สอ้งหก ตั้งจากพู้นมา เจ้าว่ามันจักปีแล้วนี่
ได้มูลให้มั่งคือผาสาก
แม่น
กับกองท่อม
ผาฉากกับกลอง
แม่น
อ่า
กลอง กลองชุดก็มี
โอ
กองชุดกองท่อม
เออชุดกลองชุดกลองทอม
้
รับงานสมัยแต่กี้เท่าใดล่ะ
พาจาก ม่วนม่วนสามสี่พัน
สมัยแต่กี้
สมัยก่อนผาม่วนผาสากม่วนเอาแม่นบ่
เออผ้าฉากม้วนเอาคือหมอลำ
แม่นแม่น ผาฉากม้วน
มีส่ำนั้นมาที่โตนั่น
เรื่องนั่น
แม่น
นั่นล่ะ
จ้ะ
อื
บัดนี้พอ
ม
พอเอาสงกรานต์เลาก็ <coughs> แต่กี้ขายก๋วยเตี๋ยวเดะ
ครับ
เลาขายก๋วยเตี๋ยวแม่สุภาพเป็นคนล้างถ้วย จากถ้วยละสามสิบบาท โอ้ ถ้วยละสามบาทกับห้าบาท
สามบาทสามบาทห้าบาทเออ
สามบาทกับห้าบาท พิเศษคือห้าบาท
แม่น
คันธรรมดากิน
อืม
ยามมีการมีงานอยู่
ธรรมดานี่ล่ะ
ครับ
บ่เป็นกระตังอยู่เนาะขายนำบ้านเด้
เออ เลายู้ ยู้นำรถขายนำบ้านแพงนี่ล่ะ
อื มครับ
ยามมีหนังเมียก็มาขายปลาหมึกลูกโป่งขายหมดล่ะ
อั่นว่าแต่ว่าแต่จอดร่มใดเลาสิกินร่มนั้น จอดกินร่มนั้น
ครับ
เลากินอ้างคน
สงกรานต์นี่เป็นคนบ่อาย
บ่
เป็นคนบ่อาย
อืม
ทำมาหากิน
ครับผม
เป็นของที่
ขายก๋วยเตี๋ยวไก่
สุจริตนี่แกสิเอาได้เบิด
บ่อาย
บ่อาย
ไผสิว่าหยังซั้งบ่อาย
ไผสิว่าหยังก็ช่าง
ขาย บัดนี้ยามมีหนังยามมื้อแลงเลาก็สิขายน้ำแข็ง แม่สิเป็นผู้ไหน้ำแข็งให้เลา
ขาย ปลาหมึกก็ขายอยู่
ขายบักถั่วดิน ขายในบักขาม
ครับ
ถุงละเท่าใดแต่กี้
เอาหมด
แม่ที่ออกมาเนี่ยคร่าวๆอย่างที่ว่านี่เราตั้งชื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยบ่
ยังยังยัง
ยังเป็นหยังครับตอนนั้นเป็นมิตรบ่ที่ว่า
บ่บ่
สาวน้อยมิตรบ่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
มิตรบ้านแพง
มิตรบ้านแพง
มิตรบ้านแพงก่อนแม่นบ่
มิตร
แม่น
ก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่แม่นบ่แม่
บ้านแพง
เออ
มาตั้งมาก็
สาวน้อยมิตรบ้านแพงงานก็บ่ทันหลายดอก
ตอนนั้นออนตาเรายุบแล้วบ่ครับหรือว่ายัง
ยุบแล้ว
เอ้า ก็ยังว่าได้มาตั้งใหม่
ลอันคือยุบเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ
คือยุบแม่แต่งงานนั่น
คือ
ครับ
นั่นน่ะ
คือ คือ คือจั่งซี้
พ่อตายพ่อ
ครับอืมคร่าวๆก่อน
ก็ก็ ก็ ก็ ก็สิได้ยุบนี่บ่แม่นหยัง
ครับ
นางเอกก็เล่นโต
<laughs> เอาอีกแล้ว
นางเอกเล่นโตไปแต่งงานแล้ว บัดนี้ลูกสาวก็แต่งงาน
ครับ
ลูกสาวก็แต่งงานนี่ พ่อเพิ่นเป็นครู
ครับผม
ก็มันบ่สะดวกในการที่ไปทำมาหากินในเรื่องการไปเต้นไปรำ
อื
เพราะผู้นี้ก็มักไป
ม
ไปนำหมอลำ
ครับผม
ก็สิห่วง ก็ เอาเว้าว่าก็ห่วงผัวนำ
ก็เลยโละ ก็เลยปิด
ก็ว่า ก็เลย
ปิดฉากไปก่อน
ก็ว่าก็เลยว่าพอดีกับท้องขึ้นมาคนแรก
ครับอืม
ท้องลูกคนแรกได้ประมาณจักสองสามเดือนก็เลยว่า
ครับ
ว่าสิเซารำดอกพ่อ
ก็เลยเซาเลย
เซาเลย บัดนี้พ่อก็เลยว่าคันเอาผู้อื่นมารำนี่ก็เอามาอยู่ประมาณจักปีสองปี
ครับ
ยายหมอนนี่เนาะยาย
เลาก็รำมาบัดนี้มันบ่
ครับ
แดงยายด่วนนั่นบ่แม่น
คือลูกเจ้าของเป็น บ่คือลูกเจ้าของเป็นว่ามันเอาใจยาก
อืม ครับ นี่เด้อพี่น้อง
พ่อก็เลย ก็เลยก็เลยว่าขอ
อืม
พ่อ พ่อ คันให้พ่อเซานี่พ่อเจ้าเซาซะ
ครับ อืม
อิโตนยามไปหาเอิ้นคนไปรำ
อืม
เขาเล่นโต
ก็เลยเซาเลยเนาะ
ก็เลยเซา บัดนี้ก็เลย
อืม
ก็เลยว่าสาเหตุที่เซานี่ก็คือ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
ก็คือมันเป็นแบบนี้
ครับผม ตามนี้เนาะบาดนี้
จ้ะก็ตามนี้
เอาบาดนี้
คือบ่สะดวก
แม่สุภาพกับสิได้มาตั้งเป็นสาวน้อยมิตรบ้านแพงก่อนเนาะ
จ้ะ
เป็นจั่งใดแม่
สาวน้อยมิตรบ้านแพงนี่ก็หมายถึงว่า
เป็นจั่งใดล้มลุกคลุกคลานบ่
เอ่อ
เติบเติบ
มันก็บ่ทันได้มีงานปานใดดอก
ปีสองหกนี่ ครับ
มิตรบ้านแพงก็คือ คือจั่งชื่อ
อืม
ชื่อคำว่ามิตรบ้านแพงมันก็
ลำเพลินเลยบ่แม่
มันก็
เป็นลำเพลินก่อน
เป็นลำเพลิน
ลำเพลินเลย
เป็นลำเพลินเลยบ่ปั๊บ
ลำเพลินลำเพลิน
ลำเพลินเลย
อืม
มันก็คือสิมิดไปจั่งซี้เนาะ
มันสิ่งมันมันบ่มันบ่เออมัน
ตั้งทีแรกเดะ เออ มันบ่รุ่ง มันบ่
ครับผม
เออ
มันบ่เป็นตามีการมีงานบัดนี้
อ
มันก็สิมิด
เอาไปเอามามัน
ื ม
เพิ่นก็เลยอยากให้เปลี่ยน
ผู้ใดล่ะแม่
อยากให้เปลี่ยนจากมิตรเป็นเพชร
ผู้ใดอยากให้เปลี่ยน
ก็มีคนติติงมานั่นล่ะ
อืม
แล้วเจ้าของก็คิด คิดคือกันว่า เออ มันสิแม่นความเพิ่นว่า
คิดตัวเขาเขียนมั่วมาสนีต่อ
ครับผม
เออ
เตารอเรืออยู่แต่ว่าแต่คนเข้าใจว่ามัน
มันสิแม่นความเพิ่นว่าบ่
ครับผม
มิดอ้อยจ้อยจังซั่นน่ะ
เออนั่นล่ะ
ครับ
มิดจัดไปจั่งซั้น
เออ
อืม
<laughs> บัดนี้ก็เลย เราก็เลยเว้ากันโสกันว่า
ครับ
เราไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนชื่อ
เจ้าคือ
จากมิตรคำว่าเพชร
มันสิบัดนั่นติว่าก็ว่า
เออ
จำได้บ่ พ.
หลายคน
ศ. ใด
เออ จาก จาก
หลายๆคนเว้า
มิตรคำว่าเพชร มัน พ.ศ. ใดล่ะ
สามสิบขึ้นประมาณสอง
ข้อยก็สิจื่อบ่ได้ คิดย้อนหลัง
ประมาณนี่ล่ะเนี่ยเก้าสามสิบรอดนี่ละประมาณนี้ละ
อื
โอ้ย
ม
บ่ถึงดอกบ่ทันถึงบ่ทันถึงสามสิบ
บ่ถึงอีก เออพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณนี้ละเนาะ
เออเออ บ่ทันถึงสามสิบเพราะว่าสามสิบนี่ไปประกวดอยู่นี่เดะ
เออ อยู่
มสว เดะ
อืมๆๆบ่ทันฮอดหรอก
เออ
ปีนั้นอ้ายไปอยู่ย้ายไปอยู่กุมภาวา
แม่
เออ
อะไร
ปานนั้นบัดนี้ ลืมคาวเด้อ เราลืมคาวนี่
อืม
นางเอกเราคือบ่ให้เพิ่น ให้ฟังแหน่จักหน่อยแหน่นะ
หือ หมายถึงหยัง
เสียงเพิ่น เสียงนางเอกเราแหม
นางเอกใดนางเอกใหม่รึนางเอกเก่า
นางเอกมื้อนี้บ่สำมื้อนี้เว้าได้อยู่แต่ว่ารำบ่ทันได้เสียดาย
อู้เสียดายเนาะ
นางเอกบ่ค่อยสำบาย
อ๋อ ติ
<laughs> เออนางเอก
อืม
<laughs> ฟื้นขึ้นมาเรา
เอาจักหน่อยก็
เสียดาย
จั่งสิมา
บ่ได้ติ จักหน่อยบ่ได้ติ
บ่บ่ทันได้บ่ทันได้
อันกอดคอลอแคแลแลจะไหนแหน่งอย่าสิเครียดแอ้งแว้งแหน่งไอ้นางลำ
<laughs>
<laughs>
<laughs> เอาส่ำนี้ก็บ่ได้ติแม่
เอาจักหน่อยบ่ได้บ่ครับนิดหนึ่งแหม
จักหน่อยบ่ได้ติ
อือ
ให้เพิ่นว่านางเอกลำเพลินเรานี่ออนตาเป็นจั่ง
เลาเฮ็ดจั่งซี้เลาเฮ็ดดีดีเดะ ก็ลอแคแล
อ๋อ
ใด
แลแล้วจะได้
อั่นอั่น
เอานิดหนึ่งครับ เอาแค่เกริ่นนิดหนึ่ง
<laughs> คือจำได้ คือจำได้ตั้งแต่ อั่น จำได้ตั้งแต่
<laughs>
เอาเอาจักหน่อยนะแม่จักหน่อยนะครับ
เออ เอาเปิดผ้าม่าน ม่านกั้งให้พอเป็นคร่าวๆจักหน่อยแหน่แม่
นิดเดียวก็พอครับพอเป็นน้ำยา
เปิดว่าจั่งใดมันสิไป
อืม
มันสิไปคือเนาะ
อืมพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง
คน
นี่ให้ให้
ว่าไปตั่ว
ให้รุ่นรุ่นปัจจุบันฟังว่าเป็นจั่งใดของแท้มันเป็นจั่งใดเนาะจักหน่อยเนาะ
เออ เออ
อ่ะ
อืม
บ่แต่ว่าเอาบ่เอา
โอ๊ย
เอาจักหน่อยเอาจักหน่อย
จักหน่อยติ
พอเป็นน้ำจิ้มเนาะ
<laughs> เอาจักหน่อยจักจิ้ม
ให้เพิ่นได้เป็นบุญหูนะครับ
น้ำจิ้มจักหน่อยแหม
จักจิ้ม เดี๋ยวเอาอี
เพิ่นอยากฟัง
พี ต่อไปซะ อี พี อี พี นี้มันบ่เหมาะ เพราะว่ามัน
สละรอบหน้า
คนบ่สำบาย
เอา
ก็ได้เนาะ
รอบ
รอบหน้าติ
เออจังว่ากัน
ต่อไปจ้ะ
ก็เสีย
จังจังพาไปลองทุ่งหน้ามาเนาะเอาเครื่องเสียงแขก
ไป หลายมื้อเลย
เราเราเราบ่ค่อยสำบายนะ
ลอยไปนำเนาะ อืมเอาบ่เป็นหยัง
ให้เลา ให้เลาพร้อมก่อนจั่งสิให้เลาอะ
บัดนี้แม่ อืม
จั่งมาให้เราลำ
พอแม่เปลี่ยนไป
เลาลำให้ฟังแล้วก็ฟ้อนให้เบิ่ง
ครับผมจากมีดเป็นเพชร
เลาฟ้อนดีเดะ
แม่นบ่จากมีดเป็นเพชร
เลาฟ้อน เลาฟ้อนงามงาม
จังว่ากันเพราะว่าเราบ่สบายจั่งใดซะมาบ่ดีเป็นจั่งใดแม่บัดนี้จากมีดเป็นเพชรแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้
จากมิตรเป็นเพชรก็มีงานมาเรื่อยเรื่อยอยู่ จาก ก็คือจากมิตรนี่เปลี่ยนเป็นเพชร เพชรนี่มันก็คือรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยม
ครับ
คำว่าเพชรเนาะ
อืม
คำว่ามิตรก็สิมิดจัด
ซื้อซื้อเสียงก็มาเรื่อยช่วงนี้ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ว่า
มาเรื่อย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 ก็เราก็มีชื่อมีเสียงโด่งดังมา
แต่ว่าราคาก็บ่ทันนั่นดอก
ราคาเราก็ขยับไปเรื่อยเรื่อยจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี่ล่ะ จากแต่กี้ก็ยี่สิบ
เพิ่นไปลำ
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็มาเรื่อยเรื่อย
แต่อ่อนตาไปลำจังหวัดจันทน์นี่สามสี่คืนนี่หมื่นสอง
บุคลากร อืม
อื
แต่กี้ก็เจ็ดพันแปดพัน
ม ตามคร่าวๆเนี่ยตามที่บอสโจเคย
สูงมาก
ช่วงดัง
ให้นำมันรายงานเบิ่งอะเนาะ
ช่วงดังคักคักอีหลีนี่รับงานห้าพัน
ปาดห้าพันนี่ว่ามันสุดยอดเลยบ่ครับ
ห้า ห้าพันนี่ลำเทิงกลางวันกลางคืนเดะ
กลางเว้นก็ลำกลางคืนก็ลำ
สมัยแต่กี้เนาะ
ครับผม
ลำคือกันกับสาวน้อยซุมื้อนี้ล่ะ
เขา เขาเจ้าติด้
โอ
เขาเจ้าอยากได้ก็
รับกับเว้นกลางคืนเล่นบ่
อยากได้กลางเว้น
แม่นมันเต็มมันเต็มแล้วเขา
ครับผม
อยากได้กลางคืน
เจ้าอยากได้เขาเจ้า
แต่กี้มีแต่
อยากได้กลางเว้นก็ลำให้
ก็เลย
กลางคืนกลางวัน
เขาเจ้า
กลางคืนกลางวันเดะงานแต่กี้
อื
เพราะว่ามัน เขาเจ้าอยากได้เราไปลำ
ม พอหลังจากเปลี่ยนมาก็ถือว่าโอเคบ่แม่แม่แม่นบ่
ส สมัยนั้น สมัยนั้นที่เขาเจ้าว่า อั่น อ่า คณะอ่อนตาหมอลำเข้าขอบ
เขาขออิ
คือว่า
ลำ ลำ
บ่
มัน
แบบว่า
มีเวลาพัก
บ่ได้เกี่ยวข้าว
งานทุกมื้อแหม
มันเกี่ยวเขา
บ่ได้บ่
ไปทุกมื้อไป
กลางเว้นกลางคืน
ได้ไปเกี่ยวข้าว
เต็มเดือนเต็มเดือนเลย
กลางเว้นกลางคืน
บ่ปานนั้นเลยบ่เนี่ย
มันบ่ได้กลับมาเกี่ยวข้าว
เออ
บ่ได้กลับมาเกี่ยวข้าว
ปาด
บ่มีเวลา
งานงานกฐินสามสิบมื้อนี่ได้
วันตาเขาขอบ
เออ
ลำสี่ถึงห้างาน
เออ
ทั้งเว้นกลางคืน
คันเดือนหนึ่งนี่เกินเกินเดือนนะ
นั่นล่ะเพิ่นเลยว่าหมอลำเข้าขอบ หมอลำเข้าขอบตัวขอบบ่ได้มาเกี่ยวข้าวแหม
แต่กี้มันหลายขนาดแต่ว่าบ่มี
ครับ
แต่กี้มีแต่เกี่ยวเอาเองกับ อั่น อั่น ลงข่วงกันเนาะ
เออ
แม่น
เสียดายเนาะแม่เราบ่สบายอยากให้ฟังเสียงนางเอกเด้เนาะอยากให้ฟังเด้เนาะก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง
เออ มื้อรุนจั่งมาหาเลาใหม่
งานเต็มเดือนเลยว่าซั่นป๊าดสมัยนั้น
คือสาวน้อยเดี๋ยวนี้เลย
คือสาวน้อย คือสาวน้อยเดี๋ยวนี้ล่ะ
อืม
ประมาณนี้ล่ะ
รุ่นบุกเบิกนั่นน่ะ
ก็อย่างที่เห็นกว่าสิมาฮอดซุมื้อนี้เนาะก็ตามที่ว่าบอสเรา
มีชื่อ มีชื่อเสียง
รุ่นนั้น
รายงานน่ะเนาะ
อันบุกเบิกรุ่นนั้นบุกเบิกนี่ทั่ว
ครับผม อา
พระเอกก็มีพ่อใหญ่ยินเดะเนาะ
เงียนครับมาสวัยแน่
พ่อใหญ่ยินพ่อใหญ่ไหว
ไสว ไก่ตี ไสว ไก่ตีนี่โอ้สุดยอดเลยเดะ
อาครับบัดนี้
กับเจ้าจุติกับเกษมแน่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะเพราะว่าเว้าก็บ่เบิดดอกเดี๋ยวโปรดติดตามพี่ไปผมอยากให้แม่เว้าจักหน่อยครับแม่ไข่นี่เพราะช่วงนี้เป็นจั่งใดครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงซุมื้อนี้ครับ
โอ้ซุมื้อนี้เอิ้นว่า
เห็นแล้วเป็นจั่งใดครับออนซอนสะออนบ่ครับอ่ะ
เว้าให้เพิ่นฟังว่าติ
เว้าให้ฟังหน่อยครับเว้าให้พี่น้องพ่อๆแม่
เอิ้นว่าสม
เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
เอิ้นเขาว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ของ อั่น
ซับซับพาวเวอร์
ของ
ของประเทศของโลก
ซับพาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์คือของ
ซับ ซับพาวเวอร์
เป็นศิลป์ เป็นศิลปะเป็นคนที่มีค่าในบ้านแพงเลย
ครับ
เฮ็ดให้คนรู้จักชื่อเสียงของ
ครับ
บ้านแพงแล้ว
ของบ้านแพงนี่เศรษฐกิจบ้านแพงดีขึ้นญ้อนสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก็เพราะ
อา
บ่รู้ว่า บ้านเช่าห้องเช่า
ครับ
สิเต็มหมด ญ้อนว่าหมอลำเพิ่นคณะใหญ่มาหาเช่าอยู่
ครับ
ยามเปิดวงปิดวง
แล้วก็ ยามมันเขาเจ้า เขาเจ้าเช่าไว้เลยเดะ
ครับ
จั่งห้อง
ช่วงปิดช่วงเปิด
ครับ
จนว่าอั่ง
เขา เขาเจ้าสิเช่าไว้เลย
บ่บ่บ่มีหม้องสิอยู่
เช่าไว้เลย เช่าไว้เขาเจ้าไปทำ ไปรำเขาเจ้าก็เช่าไว้
เต็มหมด
คือเขาเจ้าย้านเขาเจ้าบ่ได้ห้อง
ห้องเช่า
ครับ
เช่า
เต็มหมด
ผม
เฮ็ดให้บ้านแพงคน คนรู้จักบ้านแพงขึ้นแม้แต่วัฒนธรรมจังหวัด
เศรษฐกิจดีขึ้น
ครับ
วัฒนธรรมจังหวัดเขาเจ้าก็ยังเอาไปเว้าเดะ
การเงินก็รั่วไหลโอ้
ยามไป
ครับผม
การเงิน
สะพัด
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่สร้างชื่อเสียงให้บ้านแพง
สะพัด
ครับผม
แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้คนรู้จักว่าหมอลำเพลินนี่มีคุณค่าส่ำใด คันแม่นแม่เว้าเด้อ คันลูกบ่เรียนหนังสือนี่ให้ไปเป็นหมอลำ
อืม
ให้ไปเป็นหมอลำ สิดีสิชั่วอยู่กับเจ้าของ
ครับผม ฟังไว้เด้อ
เอ้อ สิดีสิชั่วอยู่กับเจ้าของอย่าสิว่าเต้นกินรำกินมันบ่มีเกียรติเดี๋ยวนี้เต้นกินรำ
ศิลปินฟังไว้เด้อ ครับผม
ซุมื้อบ่ได้ว่าดอกแต่กินลำกิน
กินโดยเฉพาะ โดยเฉพาะหมอลำนี่
ครับ
ทำชื่อเสียงให้ผู้ใดก็
มีแต่เขายกย่องเนาะ
แม่น
อยากเป็นเดะบัดนี้อยากให้ลูกมาเป็นหมอลำ
ศิลปินมีแต่เขาเจ้า
แม่นครับ
เงินก็ได้หลาย
ยกย่อง บ่ได้ว่า
ครับ
ค่าตัวแล้วบ่แล้ว
อาชีพต่ำเดะ
เงินแถมสมภาร เงินติดเพิง
อื
เงิน
ม
เขาเจ้าให้หลายเดะ เขาเจ้าให้หลายแล้วได้หลายกว่าค่าตัวลำอีก
สมัยแต่กี้มันแม่นอยู่เนาะ
แล้วเฮ็ดให้บ้านแพงนี่เอ้อ เฮ็ดให้บ้านแพงนี่มีชื่อเสียง
ครับผม
แล้วก็เศรษฐกิจก็ดี
อืม
เศรษฐกิจดีญ้อนมีคนท่องเที่ยว
ครับผม
ชื่อเสียงโด่งดังไปฮอดเมืองกรุงเทพ
ดีใจนำเพิ่นบ่ครับดีใจนำ
โอ้ดีใจ
น อัน อันนี้น้องบ่ เอิ้นเพิ่นน้องบ่ครับนี่
เอิ้นน้องเอิ้นน้องสาวหล้า
ในแม่บ่แม่สุภาพกับบอสโจเด้อครับ
ค่ะ
เป็นหยังดีใจนำเพิ่นบ่
ค่ะน้องสาว
ดีใจดีใจนะเอิ้น
ครับผม
อันนั้นก็หลาน
ว่าหลาน
ภูมิใจเนาะ
ภูมิใจ ภูมิใจแล้วมีหนำซ้ำได้ยินข่าวว่าเขาสร้างหนังคายอ้อ
นี่ครับ
ดังคายอ้อ
เบิ่นแล
มื้อคืน
้ว
เออ
มื้อคืนเบิ่งเฟซไป น้องก็ไปถ่ายเดะมื้อคืน ไป
ยัง
<laughs>
ถ่ายอะ
ว่าเดี๋ยวสิ สิติดตามอยู่
ไปถ่ายอีวีเดะมื้อ
เออ
คายอ้อนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อ
คืนนี่คายอ้อน่ะ
เนาะครับผม
ธรรม
อยู่ที่ขอนแก่น
คายอ้อนี่
เนาะ
นะเมื่อคืนนี้นะ
เดี๋ยวนี้
เออๆ
อา
ชื่อเสียงดังเดะ
เออ ดูใน
ครับผม
แม้แต่วง
เฟซนะ
วงทางบ้านนอกเรานี่
ครับ
มันก็สื่อสารมันกว้างไกลเนาะ
ไปถ่ายที่โรงละครเดะมื้อคืนนี่
เออ นั่นล่ะ
เออ
อั่น บ้านนอกบ้านนาเรานี่แม้ตั้งแต่
อา
คนมาเล่นในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
ครับผม
ผู้ใดบ่รู้จัก
บ่ บ่มีตั้งแต่คนธรรมดา นายแพทย์ก็มี
ครับผม ครับ
แล้วก็นักศึกษาจบปริญญาโท ปริญญาเอก จบ
อืม
น้องชาย
เภสัชก็มี
ไอ้หมอทันได้หมอ
แล้วก็เป็นผู้จัดการต่างต่างมา
ถามหมอ
หมอโช
เป็นหมอลำมีหนำซ้ำอยู่
มื้อวานนี่
หมอ หมอหยังเกาะ
กรุงเทพ
หมอตุ้ย
ครับ
หมอ
หมอตุ้ย
ผม
ตุ้ย
อยู่กรุงเทพแล้วขึ้นเครื่องมา
มื้อวานเอาไปหาถามเป็น
มาฟังหมอลำสาวน้อยเพชร
ครับผม
ได้ยายภาพไข้
บ้านแพง
ครับ
อันนี้ก็
เออห่วงเนี่ยไป
บ่
คิดฮอด
ทางกันเนี่ย
ธรรมดา
เลาอยู่คิดฮอดเลาอยู่เลา
รู้สึกภูมิใจเนาะ
ภูมิใจเฮ็ดให้มีคนให้คนรู้จักบ้านแพง
ดีตั่ว เลาหาแต่แนวไปให้กิน
ครับผม นี่แหละเสียดายเนาะ แม่เพิ่นบ่สบาย เดี๋ยวจั่งว่ากัน
ถือว่า
จ้า
รอบหน้า
เราเป็นหมอลำ เอ่อ ที่ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี รู้จักทั่วโลก
รู้จักทั่วโลก
ค่ะ
หมอลำเพิ่นนี่ระดับแนวหน้าแล้วล่ะนี่
บ่แม่นแต่บ้านแพงเดะเออ
ครับบัดนี้
อ่าเขา เขาเอิ้นว่าระดับแนวหน้าล่ะ
อีแม่ไข่แล้ว แล้วบัดนี้ขออีพ่อนะครับ เว้าถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เว้าถึง อั่น แม่สุภาพบอสโจให้จัก จักหน่อยนะครับ ให้ เอฟ ซี เพิ่น
โอ้ยให้
ฟังชื่นใจแหน่
แม่ว่าแล้วก็แล้วเราเพราะว่าพ่อบ่ได้สันทัดเรื่องพวกนี้ปานใด
โอ
ครับ
้
แต่ว่ากับเด็กน้อยใครอยู่กับเด็กน้อยต้องเรียน
ก็ ก็เบิ่งตลอดแม่นบ่ครับ เบิ่งน้องเบิ่ง
เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตลอด
หยังมาตลอดเบิ่งมาตลอด
บ่จั่งซี้ตลอด
เบิ่ง
ล้มลุก
เขามีเป็นหยังก็
ตลอด
คลุกคลานจั่งใดก็รู้มาเบิดตลอด
ปรึกษามันได้จั่งซี้ล่ะเออ
ปรึกษาหยังก็ตลอด
จ้ะหม้อง
เออมีหยัง
หม้องประทับใจอีหลีเด้อ
อืม ครับ
สมัยเขาออก พ่อสงกรานต์เลาสิไปเว้าเดะว่า มีครูบาอาจารย์ ผมก็สิเป็นเอ้อ
อันนี้พ่อเว้าตลอด
เลาสิเว้าว่าเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงซุมื้อนี้ได้ญ้อนอ่อนตาพัฒนาลำเพลินนี่
ครับ
นี่คนเลาเป็นคนที่บ่ลืมบุญคุณ
บ่ลืมคุณนี่แหละ
จ้า เลาเลยเจริญรุ่งเรือง
ผมเข้ามาเจ็ด
อยากฝากไว้อยู่
แม่นเจ็ดปีที่แล้วผมก็ได้ยินพ่อสงกรานต์เว้าตลอดว่าอ่อนตาอ่อนตาตลอด
อยากฝากไว้อยู่ เออ นี่ล่ะ
ครับ นี่แหละผม
อยาก
ก็ศิษย์
เพิ่งได้ยิน
ฝากไว้
อ่อนตาก็บ่
คน
ถึงกับ
ได้ว่าเดะ
คนจนผู้ยิ่งใหญ่
นักแสดงรึ
เออ
ครับ
เรียกคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ศิลปินต่างต่าง พอแต่ดังแล้วอย่าสะลืม
ใจใหญ่
น่ะฟังไว้เด้อศิลปินเด้อฟังเด้อฟังเด้อ
กำกำพืดเก่าเด้อ มันสิเจริญรุ่งเรืองคนที่บ่ลืมกำพืดเก่า
นี่ นี่
แล้ว
เว้าดี
อยาก อยากให้ อยากให้เอาตัวอย่างพ่อสงกรานต์นี่ไปเป็นแบบอย่าง
ครับ
ไปยกยอครูบาอาจารย์แม้สิ
เห็นผู้ใดเนี่ย
แม้สิจน แม้สิ
สวัสดีไหว้หมดต่อไป
แม้สิจน แม้สิทุกข์ปานใด แม้นเพิ่นสิบ่มีเกียรติแต่สมัยเก่า
อืม ครับผม
เพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์เรา อย่าพากันไปลืม อันนั้นล่ะสิเป็นผลส่งให้
นี่ล่ะ ฟังไว้เด้อ
ส่งไปให้ อ่า ศิลปินรึคนทั่วไป
ครับ
ได้เจริญรุ่งเรืองญ้อนคนกตัญญู เอิ้นว่าความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์
ครับผม อื
อยาก อยากให้เป็นแบบนี้คือพ่อสงกรานต์
ม ครับผม
นี่ลูกเพิ่นก็ดีเดะ นิสัยดีซุคนเดะ
ครับ
หนุ่มโจ แล้วก็ เอ่อ ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
มานะชัย
ครับผม
แล้วก็
อาคม
ลูกชายอาคม แล้วก็ลูกชาย
ครับผม
อ่า
ทั้งทั้งนาคทั้งทั้งนาค
อำนาจ พระอำนาจครับผม
อำนาจอำนาจอยู่หมู่นี้นิสัยดีเบิด
ทั้งม่านนบทั้งโจทั้งนั่นละ
ครับ
อั่น หม้อง หม้อง หม้องข้อดีเพิ่นคือสัมมาคารวะ
ครับผม
สัมมาคารวะ เพิ่นสิยกมือไหว้คน
นี่ล่ะสำคัญ
พ่อกานต์เลาสิเป็นคนมืออ่อนเดะ
ครับ
สวัสดีครับ เลาสิว่าสวัสดีครับ เลาสิ
อืม
เลาสิมาก่อนเลย เครียดเครียดอยู่ก็ได้หัว
ครับ
เครียดเครียด ว่าสิว่าสิด่าอยู่จั่งซี้ก็บ่ได้ด่าบ่ได้ว่า
อืม
อันนี้บ่แม่นเว้า บ่แม่นเว้านั่นเดะเว้าอีหลี
อืม
เว้าความ
ครับ
เว้าความเป็นแท้แท้เลย
นี่
ฝากไว้แหน่เด้อ
นี่ล่ะ
อยากให้อยากคือกตัญญูแบบเพิ่น
ครับผม
ลูกเพิ่นก็ดี
อืม
จ้ะ
หาแม่เราบัดนี้ เดี๋ยวจั่งพ้อกันเนาะ ให้เพิ่นเซาป่วยเซาหยังกันแหล้วเนาะ
ค่ะ
จะให้เพิ่นเซาดีกันจั่งว่ากันเที่ยวหน้าเ
เที่ยวหน้า เที่ยวหน้าเราจั่งมาหา
จ้ะ
พราะว่าเราอยู่ไกลอยู่นำกันอยู่
เลาใหม่ เพราะว่า
จ้ะ
อืม
เรื่องอันนี้คือ อี พี สามก็คือจบไปส่ำนี้
พอก่อน เอาแค่คร่าวๆก่อน
ไอ้ อี พี สี่เราจั่งต่อใหม่ เพราะว่า
จั่งไปหาเพิ่น
เอ่อ
อยู่นา
ให้เพิ่นเซาให้หยังจั่งว่ากัน
จ้ะจั่งค่อยไปอยู่นา
ไปร้องอยู่พู้น
ห่าเที่ยมี
ไปไปไป
เลย
ห่าเที่ย
เออไปลอง
ไปเตอะ
ไปอยุยุหน้าเหรอ
เฮ็ดคอนเสิร์ตอยู่พู้นเลย
เอ่อ โอกาสหน้า
เออ
ออนตาหน้าลำเพลิน
อีพีหน้าห่าเที่ยเรา
บ่แน่
ลูกไส้มักเห็นไหมออนตานาลำเพลิน
ไปหาเลาอยู่พู้น
ไปอ่อนตานา
ขาดพัฒนา
ใช่ไป
ลำเพลินเด้อ
พี่น้องไปอาณาจักรนั่นบัดนี้ออนตาลาลำเพลินโปรดติดตาม
จ้ะ
นี่มอง
เดี๋ยวมื้อใด
จ้ะ
ท่องเที่ยวพร้อม
บ่แดดพู้นล่ะมื้อใดมัน
จ้ามื้อใดบ่
ให้เพิ่
บดบด
แดดเนาะ
นดีก่อนผมสิให้
สิโทรหา
จ้ะ
ให้เอาเครื่องเสียงแขกหลอดไปเลย
เออนั่นล่ะ
โอ้ยได้เลยว่า
ไปเลยเป็นให้พี่น้องจัดพี่น้องเบิ่งเลย พี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งให้ให้พิมพ์มาว่าอยากเบิ่งอยากเบิ่งแล้วพิมพ์มา
เอาส่ำเอาส่ำนี้
เออ
พิมพ์
อืม
ก็พอดีล่ะไปฟ้อนอยู่พู้นล่ะ
มาหลายๆแม่น แม่น
เอาส่ำนี้เนาะ
ไปฟ้อนไปรำอยู่พู้น
แม่นเอา
เอาส่ำนี้พี่น้อง
จ้ะ
ช่วงนี้อืม
ครับผม
จ้ะ
อ่า สำหรับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พีสาม
สาม
เรื่อง อ่า อ่อนตาพัฒนาลำเพลินแล้วก็
คร่าวๆ กับสาวน้อยเพชรแพง
แม่ไข่พ่อโชค บุญรินทร์ แล้วก็คุณแม่สุภาพก็ขอบคุณหลาย
แม่น อ่าครับ
ๆ ที่มาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมมื้อนี้
ค่ะ ฝากไว้แหน่เด้อค่ะ
แล้วก็ ฝาก อี พี หน้าเราจั่งมาต่อกันใหม่มีโอกาส
จั่งว่ากัน
มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ช่องครัวลำเพลิน ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแล้วให้กดไลก์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงช่องครัวลำเพลินด้วยนะคะ โพดโพบักโม่บักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้ม
เดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อจวดจวด
พะนะ <laughs>